ส่วนตำรวจก็แถลงเรื่องนี้นำโดยพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรนะฮะให้อ่านว่ากิตตรัตน์หรือกิตรัตน์ให้อ่านว่ากิตตรัตน์นะฮะ
กิตรัตน์กิตรัตน์ ค่ะ
พลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็เป็นประธานแถลงความคืบหน้าการตรวจสอบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับโดยก่อนแถลงท่านได้เชิญตำรวจและผู้เกี่ยวข้องทุกคนไม่ว่าจะเป็นรองอธิบดีกรมขนส่งทางบกและคนอื่นๆว่าเรามาร่วมกันยืนไว้อาลัยให้แก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวกันก่อนนะครับจากนั้นท่านพลตำรวจเอกกิตตรัตน์ก็เปิดเผยว่าสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจได้ร่วมกับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลทั้ง 23 รายเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ระหว่างการออกรายงานรับรองการเสียชีวิตกับใบมรณบัตรนี่คือเมื่อวานนะครับโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อำนวยความสะดวกด้วยการจัดรถตำรวจทางหลวงและรถตำรวจนำเที่ยวนำขบวนและอำนวยความสะดวกตลอดทางในการส่งร่างผู้เสียชีวิตและครอบครัวกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดอุทัยธานีและจัดการดูแลอำนวยความสะดวกให้บริการพร้อมดูแลสภาพจิตใจของครอบครัวและผู้ใกล้ชิดอย่างเต็มที่สำหรับเรื่องของผู้ขับขี่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งการให้ภูธรจังหวัดปทุมธานีและกองบังคับการสืบสวนสอบสวนภูธร1เร่งรัดกดดันติดตามจับกุมตัวผู้ขับขี่แล้วนะครับตอนหลังผู้ขับขี่ก็เข้ามอบตัวนะครับโดยได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจและขับรถในทางก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลแล้วไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือไม่แสดงตัวและไม่แจ้งเหตุต่อเจ้าพนักงานเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายจากนั้นก็อ้างถึงข้อกฎหมายว่าอยู่ในมาตราไหนกฎหมายฉบับใดนะครับท่านบอกว่าทางคดีนั้นพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานในทุกมิติสอบพยานที่เกี่ยวข้องแล้วหลายปากตรวจเก็บวัตถุพยานในที่เกิดเหตุภาพบันทึกกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะผลตรวจพิสูจน์สภาพรถคันดังกล่าวเกิดเหตุทางนิติวิทยาศาสตร์เอามาประกอบตามกฎหมายส่วนรถบัสคันเกิดเหตุนะครับพิสูจน์หลักฐานได้ร่วมกับกรมการขนส่งทางบกตรวจสภาพและรายละเอียดที่เกี่ยวข้องเพื่อหาสาเหตุว่าทำไมเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นได้เบื้องต้นพบว่ารถบัสคันดังกล่าวมีถังแก๊สเชื้อเพลิง 11 ถัง
โอ้โห
จดทะเบียนถูกต้องไหมจะตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปหากพบว่ามีบุคคลหรือบริษัทใดเกี่ยวข้องกับการดัดแปลงและถ้ามันผิดกฎหมายก็จะต้องร่วมรับผิดชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ค่ะ
อย่างไรก็ตามสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้และขอความกรุณางดแพร่ภาพแชร์ภาพแชร์คลิปของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ครับ
ตามกฎหมายคือได้6ถังพี่โป
ครับ
แต่นี่คือ11ถัง
เกือบ1เท่าตัวเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอนุทินบอกเลยว่า ใครผิดจะดำเนินคดีถึงที่สุดนะคะ